สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เก็บผักสวนครัวอยู่ข้างบ้านจ้ะ มีข้าวโพด ข้าวโพดพอหักแล้ว บักบวบไว้แกงใส่หน่อไม้ค่ะ วันนี้ก็สิพามาเก็บบักเขือเคียแล้วเบิ่ง บักเขือเคีย บักเขือเทศเนี่ยล่ะจ้ะ ไป พาเก็บ โอ้ เบิ่งหน่วยมันจ้า โอ้ย ร่วงหล่น แสดงว่าแก่แฮง นี่จ้า หน่วยใหญ่ๆ ใส่ยำแล้วก็ส้มตำจ้า เดี๋ยวสิพาไปเก็บอีกสีหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็สิสุกละ เดี๋ยวพาไปเก็บอีก ไปเบิ่งอีกสีหนึ่งนะคะนะ อันนี้มะเขือเทศ อันนั้นอาจจะเป็นมะเขือเคีย <laughs> มันอันเดียวกันวะ มันอันเดียวกันไหม บักเขือเทศกับบักเขือเคียนี่ เอาไว้นี่ก่อน นี่จ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่ง